เราว่ากันต่อเมื่อวานนี้ในกทม
ค่ะ
ตรงเดอะสตรีทรัชดาภิเษกเกิดเหตุระทึกขึ้นท่านผู้ชม
อืม ค่ะ
ตำรวจห้วยขวางตอนบ่ายสองรับแจ้งเหตุขโมยรถ เอส ยู วี Honda เอช อาร์ วี สีดำ หน้าห้างเดอะสตรีทเลย โซเชียลมีการแชร์คลิปขณะเกิดเหตุเพราะมันเกิดกลางเมืองเลย
นี่ค่ะ
รปภ.กำลังของหลายคนเลยพยายามเข้าไปหยุดรถเก๋ง เอส ยู วี สีดำคันนี้
คือทั้งเอากระบองฟาดกระจกรถฝั่งคนขับทั้งวิ่งไปขวางหน้ารถแต่คนที่ขโมยรถคันนี้ไม่หยุดนะคะ
อืม
เหยียบคันเร่งแล้วก็พุ่งชนไม้กั้นกับแผงรั้วเหล็กตรงทางออกและขับหนีออกไปเลยตรงถนนรัชดาภิเษกมุ่งหน้าแยกสุทธิสาร
ไหนดูอีกทีซิ อีกมุมหนึ่งครับท่านผู้ชม
เป็นมุมด้านหน้าห้าง
อ้าวดูโอ้โห
ตรงบริเวณทางออกนี่ค่ะ คือรปภ.เนี่ยหลายคนและพลเมืองดีด้วยนะคะพยายามจะดันรั้วเหล็กไม่ให้คนร้ายขับรถออกไปได้แต่คนร้ายก็ไม่หยุดขับฝ่าออกไปเกือบจะชนคนด้วยเสร็จแล้วขับออกถนนใหญ่ไปเลย
อาที่รปภ.พยายามจะสกัดกั้นอย่างที่เห็นเนี่ยเป็นเพราะว่าอะไร พันตำรวจเอกประสบโชคเอี่ยมพินิจผู้กำกับห้วยขวางบอกเจ้าของรถเป็นหญิงอายุ ยี่สิบห้า ปีแจ้งความกับเจ้าหน้าที่มาจากพระรามสี่มาทำธุระห้วยขวางแวะซื้อกาแฟที่เดอะสตรีท
โดยตัวผู้เสียหายเจ้าของรถเนี่ยนำแมวไทยเพศผู้สีดำอายุปีเศษๆเนี่ยติดรถมาด้วย
จังหวะช่วงลงไปซื้อกาแฟไม่ได้ดับเครื่องเพราะต้องเปิดแอร์ในรถไว้เกรงจะร้อนแมวหายใจไม่ออก ลงไปซื้อกาแฟโดยเอารีโมทติดตัวไปขณะกำลังเดินเข้าห้างเห็นรถของตัวเองขับผ่านหน้าตัวเองไปก็เลยตะโกนแจ้งรปภ.ให้ช่วยกันจับ แล้วจากนั้น
คนร้ายก็พยายามขับวนหาทางออกอื่นนะคะ
ห้างนี้มันมีทางออกทางเดียว
ใช่เจ้าหน้าที่ของห้างก็เลยพยายามวิ่งไล่สกัดรถแต่สุดท้ายก็ฝ่าวงล้อมเนี่ยชนรั้วเหล็กออกไปถนนรัชดาภิเษกได้
แต่ ฝ่ายสืบสวนโรงพัก ทราบรูปพรรณแล้วเป็นลักษณะหญิงคนหนึ่งแต่ลักษณะคล้ายผู้ชาย ตรวจสอบพบ ไปวิ่งอยู่บนเกษตรนวมินทร์จากตรงเดอะสตรีทรัชดา
แล้วก็ไปเห็นอีกทีคือรถกำลังเคลื่อนตัวอยู่ย่านมีนบุรีค่ะ
โดยคนร้ายถอดป้ายทะเบียนออก
ทีนี้น้ำมันเนี่ยมันเหลืออยู่สองขีดเจ้าของรถเขาบอกดังนั้นวิ่งได้น่าจะประมาณสักร้อยกิโลกว่าๆ
ที่สำคัญขับยังไงก็ต้องห้ามดับ
เพราะถ้าดับปุ๊บมันไม่มีรีโมทใช่ไหมคะดับแล้วจะสตาร์ทไม่ได้
รีโมทอยู่กับเจ้าของ ซึ่งผู้เสียหายผู้หญิงบอกไม่รู้จักคนร้ายจริงๆอีซอขยี้ข่าวเมื่อวานนี้เป็นโซเชียลที่ช่วยกันติดตามเนี่ยน้องไบรท์
ก็โพสต์แจ้งเบาะแสรถเป็นระยะระยะอะค่ะก็อย่างที่บอกเห็นไปวิ่งอยู่เกษตรนวมินทร์
ห้าโมงเย็น
เห็นถอดป้ายแดงออกแล้วก็ตำรวจไล่ตามรถคันนี้อยู่
อีกท่านหนึ่งเป็นผู้ใช้ทวิตเตอร์ประกาศตามหาน้องแมวเพราะมันอยู่ในรถชื่อมอร์ตี้
เป็นแมวสีดำที่คอมีขนสีขาวเล็กน้อยตาสีเหลืองค่ะ
อืม
คาดว่ามันคงโดนปล่อยลงข้างทางแล้ว ตอนที่หายเนี่ยคือไม่ได้ใส่ปลอกคอด้วย
ท่านผู้ชม ในเวลาต่อมา กระทั่งเมื่อคืนนี้สี่ทุ่ม ตำรวจ ไปพบรถที่คนร้ายขโมยไปจอดอยู่ที่ลานจอดรถอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในซอยนาคนิวาสสิบหก เขตลาดพร้าว ในสภาพน้ำมันหมด
แล้วก็เจอตัวคนก่อเหตุด้วยค่ะชื่อนางสาวณัฐกันเธออายุสี่สิบปีให้การวกวนจับต้นชนปลายไม่ได้
ส่วนแมวมอเตี้ย
ปลอดภัยดีน้องอ่ะซ่อนตัวอยู่ใต้เบาะรถเพราะว่ามันตกใจกลัวนะคะ
นี่ อ่านี่ซ่อนอยู่ใต้เบาะมันตกใจกลัวเจ้าหน้าที่เอาตัวคืนเจ้าของไปแล้ว แหมไม่มีภาพตอนดึงมันออกมาเหรอ อ่า มอตี้ออกมาโลก อันนี้ดีนะมันไม่ออกมาแสดงตัวนะ
ค่ะ ทีแรกคิดว่าถูกปล่อยลงข้างทางไปแล้วนี่ค่ะ
นี่ โอ้โห เจ้าหน้าที่ต้องลากรถผู้เสียหายไปเติมน้ำมันและเอามาที่สน.ห้วยขวางสอบปากคำผู้ก่อเหตุ ตำรวจระบุเลยท่านผู้ชมเครือข่ายสื่อกับภาคประชาชนช่วยกันแจ้งเบาะแสตอนสี่ทุ่มกระทั่งทราบว่า
ไปจอดอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ซอยนาคนิวาสสิบหกค่ะ
ตำรวจบอกว่าให้การวกวนคุยไม่รู้เรื่องจับใจความไม่ได้เลย
แม่กับพี่สาวของคนก่อเหตุให้ข้อมูลว่าคนก่อเหตุมีประวัติรักษาอาการจิตเวชมาเป็นสิบปีที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งจังหวัดขอนแก่น
อืม และเจ้าหน้าที่ให้ญาติส่งหลักฐานมาให้ดู ญาติก็ส่งซองยารักษามาให้ดู ผู้กำกับห้วยขวางพันตำรวจเอกประสบโชคท่านบอกวันนี้ตำรวจจะประสานขอข้อมูลประวัติที่ชัดเจนมาให้เพิ่มเติม ตอนนี้ยังไม่แจ้งข้อหาใช่ไหมน้องไบรท์
เพราะว่าต้องรอให้คุณหมอประเมินสภาวะทางจิตพิสูจน์ทราบข้อเท็จจริงก่อนว่าป่วยจิตเวชจริงหรือไม่
แต่เตรียมจะแจ้งสองข้อหาแหละ
ลักทรัพย์กับทำให้เสียทรัพย์ค่ะ
อ่าและระหว่างเกิดเหตุยังมีผู้เสียหายคนอื่นอีกนะ
คือ ก็เริ่มจากทรัพย์สินของทางห้างอ่ะไม้กั้นแผงกั้นรปภ.ห้างที่เข้าไประงับเหตุแล้วก็ได้รับบาดเจ็บรถพลเมืองดีอีก
รวมถึง ที่สำคัญมีตำรวจกองปราบคนหนึ่งพยายามขับรถติดตามแสดงตัวเข้าจับกุมในปั๊มน้ำมันในซอยไมยราบ ท่านผู้ชม ผู้ก่อเหตุขัดขืน
ก็เลยทำให้ตำรวจคนนั้นได้รับบาดเจ็บไปด้วยค่ะ
ขณะนี้สอบปากคำแล้วห้าปากนะ
เจ้าของรถแฟนเจ้าของรถรปภ.เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ของห้างแล้วก็เดี๋ยววันนี้นัดหมายพยานเพิ่มเติมอีกแล้วก็เอาแม่ของผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำด้วย
ผมได้พูดคุยสอบถามในจุดที่เราพบรถและตัวผู้ก่อเหตุเนี่ย ยังให้การในลักษณะ ยังปะติดปะต่อเรื่องราวไม่ค่อยได้ในขั้นต้นเนี่ย ทางฝ่ายสืบสวนเนี่ยได้ข้อมูลโดยการประสานข้อมูลกับทางมารดา แล้วก็พี่สาวก็ทราบว่าทางผู้ก่อเหตุเนี่ย เคยมีประวัติการรักษาอาการทางจิตก็คงต้องส่งให้แพทย์จิตเวชนะครับเพื่อให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยประเมิน สภาวะทางจิต ของผู้ก่อเหตุก่อนแต่อย่างไรก็ตามวันนี้เนี่ยตลอดค่ำคืนนี้เนี่ย ในกระบวนการของพนักงานสอบสวนก็จะได้สอบปากคำซึ่งถ้าหากการสอบสวนปากคำวันนี้แล้วเนี่ย
ท่านผู้ชม นักข่าวเราไปติดตามไทม์ไลน์การก่อเหตุของหญิงคนนี้ สิบโมงยี่สิบเอ็ดนาทีเดินมาจากถนนรัชดา
เข้าไปในห้างบิ๊กซีรัชดา
เข้าไปเปลี่ยนรองเท้า
จากรองเท้าแตะสีขาวเป็นรองเท้าคัชชูหุ้มส้น
สิบโมงห้าสิบหกนาที
ออกจากบิ๊กซีลากกระเป๋าเดินทางมาด้วย
มุ่งหน้าไปเดอะสตรีทรัชดา
จน สิบเอ็ดโมงเดินเข้าลานจอดรถเดอะสตรีท
แล้วอยู่ในนั้นประมาณสองชั่วโมงกว่ากระทั่งบ่ายสองโมงสามนาที
เดินลากกระเป๋ามาขึ้นรถของผู้เสียหายซึ่งจอดอยู่ที่ลานจอดรถเดอะสตรีทค่ะ
แล้วขโมยรถนั่นแหละ
ใช่ซึ่งตอนแรกเนี่ยเหมือนกับคนก่อเหตุพยายามขับออกไปครั้งหนึ่งแล้วแต่รปภไม่ให้ออก
ตอนแรก ก็เลยวนมาอีกครั้งหนึ่ง
คราวนี้รปภหลายคนเริ่มวิ่งไล่สกัดผู้ก่อเหตุก็เลยขับชนแผงกั้นแล้วก็หนีออกไปคือออกจากห้างไปได้เนี่ยบ่ายสองเก้านาที
บายอันนี้นี่นี่ อันนี้แปลว่ามันไม่มีลักษณะที่จะแสดงให้ออกจากห้างไง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยวน
สุดท้ายฝ่าเลย ฝ่าเลยอย่างที่เห็นนี่แหละ อันนี้วนก่อน
วนค่ะ
อืม ก่อนที่จะฝ่าแบบที่เห็นคลิปตอนต้นของเรื่องนี้เนี่ยจำได้ใช่ไหม
ค่ะนี่แหละนี่แหละ
นี่ นั่นโอ้โห หลังจากนั้นบ่ายสองสิบนาทีขับลงอุโมงค์ข้ามแยกห้วยขวาง อีกสองนาทีขับผ่านรัชดาสิบเจ็ด อ่ะ แล้วสิบสี่นาฬิกาสิบเจ็ดนาทีขึ้นรัชวิภาเป็นสะพาน
แล้วก็ขับวนอยู่แถวนั้นนะคะจนกระทั่งรถน้ำมันหมดแล้วก็ไปจอดไปจอดที่ลานจอดรถของอพาร์ตเมนต์ในซอยนาคนิวาสสิบหกแล้วพลเมืองดีก็แจ้งว่ารถมาอยู่ตรงนี้
โอ้ท่านผู้ชม อ่า นี่
ค่ะ
แต่ละวันเกิดเรื่องแบบนี้เออพูดถึงแมว